วันนี้นะครับก็เดี๋ยวจะเดินทางไปซ้อมร้องเพลงนะครับเจ็ดสีคอนเสิร์ตวันแรกครับ ไปเลือกเพลงกันว่าเราจะร้องเพลงอะไร ไป
เฮ้ย
ทุกคนครับ คือแอร์มันเสีย แล้วผมใส่แบบเสื้อแบบโอ้โห ตอนนี้คือแบบ นั่งซับเหงื่อ
เธอห้ามโกรธเธอห้ามโกรธ
ต้นเรื่อง
เธออย่าวีน
นี่นะครับ ตอนนี้กำลังซ้อมกันอยู่นะครับในห้องอัดนะครับ ผมไม่สามารถถ่ายมาได้ว่าทำอะไรอยู่ เอ้ย ว่าร้องเพลงอะไร ดูวันจริงนะครับว่าร้องเพลงอะไร ร้องเพี้ยนหรือร้องเพราะนะครับผม Day สองนะครับสำหรับการมาซ้อมร้อง ตอนนี้อัดเสียงอยู่นะครับ ตื่นเต้นมากเลย อัดไปสี่เพลงละ สามเพลงละ <laughs> โดนช็อต feel เดี๋ยวเรามาร้องเพลงกันครับ หัวหน้ามีอะไรจะคอมเมนต์ไหมครับ เอา สวัสดีครับ วันนี้มาซ้อมคิวที่สามคิวสุดท้ายนะครับ ก่อนขึ้นเวทีจริง
เทคำว่ากามเทพเนี่ยจะใช้
ไปครับ เดินทางไปราชบุรีกันครับผม
โดนยึดโทรศัพท์แน่วันเนี้ย
เฮ้ยหมดแล้วหมดตั้งแต่เช้า
โดนยึดแน่วันเนี้ยห้ามแล้วห้ามแล้ว
มาตั้งแต่เช้าเลย เขาเปิดเพลงต้อนรับนะครับ standby รอ อันนี้พักนะครับ อยู่ปั๊มน้ำมัน
ไม่มีหรือเปล่า
โอ้ยเธอมาแล้วมาแล้ว
แบบเนี้ย
มาแล้ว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 ลาดลีลาดลี ไปยักยัก โอ้โห สวัสดีครับบ้านโป่ง โห ทุกคน ตื่นเต้นอยู่เด้อ ตอนนี้เรามาอยู่ในห้องพักนักแสดงแล้วนะครับ เดี๋ยวรอกินข้าวก็แต่งหน้าแล้วก็ไปซ้อม blocking ครับ แล้วก็ขึ้นจริง เจอกันหน้าเวทีครับ ไปแต่งหน้า ไม่แต่ง <laughs> คือหน้านี้นะ โอเค แต่เราไปแต่งหน้ากันนะครับผม แล้วก็เมื่อกี้ซ้อมเสร็จแล้ว แล้วก็แต่งหน้าทำผมแล้วก็ จริงแล้วครับ ตอนนี้ก็อยู่หลังเวทีแต่งหน้าทำผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ดูดูช่วยคุณบิ๊กเอ็ม โอ้โห อันนี้
จนมาเห็นกับตา
มันมันมีลิขสิทธิ์ ตัดลง YouTube ป่ะ ลงไม่ได้ ครับผมเดี๋ยวไปเจอกันหน้าเวทีนะครับ
Holding me back, gravity's holding me back. I want you to hold out the palm of your hand. Why don't we leave it at that? Nothing to say when everything gets in the way. Seems you cannot be replaced, and I'm the one who will stay. Oh, in this world, it's just us. You know it's not the same as it was. In this world, it's just
ครับผมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเจ็ดสีคอนเสิร์ต on tour ที่
คอนเสิร์ต ราชบุรีครับผม
ใช่ครับผมที่บ้านโป่งนั่นเองครับ เป็นยังไงบ้างนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดคอมเมนต์นะครับ Money jnk งานหน้าไปที่ไหนแล้วเจอกันครับผม บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย เหมือนใจหาย ขอบคุณนะครับ คุณแม่ที่ดูแลทั้งวันเลยขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับที่ดูแลทั้งวันเลย ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับเร็วขอบคุณครับเร็ว
<laughs>